การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานธุรกิจ การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานธุรกิจ ธุรกิจในปัจจุบันมีการแข่งขันสูงมาก ต้องอาศัยวิธีการและกลยุทธ์ต่างๆ มากมาย เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด ต้องมีการวางแผน การดำเนินการอย่างดี ปัญหาเรื่องความเร็วและถูกต้องนั้น ธุรกิจสามารถแก้ไขได้ โดยการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในปัจจุบัน การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานธุรกิจมี 3 ด้านที่ยกตัวอย่างมาคือ 1. การนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในงานธุรกิจด้านสื่อสิ่งพิมพ์ในโปรแกรม Microsoft Word 2. การนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในงานธุรกิจด้านความบันเทิงในโปรแกรม Photoshop 3. การนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในงานธุรกิจด้านการบัญชีในโปรแกรม Excel ด้านสื่อสิ่งพิมพ์ใน Microsoft Word ประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft Word ที่นำมาประยุกต์ใช้ มีนามบัตร การ์ด และป้ายไวนิล ข้อดีและข้อเสียของการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานธุรกิจ ด้านสื่อการพิมพ์ของโปรแกรม Microsoft Word ข้อดี 1. มีระบบอัตโนมัติต่างๆ ที่ช่วยในการทำงานสะดวกขึ้น 2. สามารถใช้ Word สร้างตารางที่ซับซ้อนอย่างไรก็ได้ 3. สามารถใช้สร้างจดหมายได้อย่างรวดเร็ว 4. ตกแต่งเอกสารได้ง่ายและรวดเร็ว 5. สามารถแทรกรูป กราฟ หรือผังองค์กรลงในเอกสารได้ ข้อเสีย 1. อาจหาอุปกรณ์บางอย่างไม่เจอเพราะมีฟังก์ชันการใช้งานมาก 2. เป็นโปรแกรมมีลิขสิทธิ์ 3. ไม่สามารถจัดเก็บเป็นรูปแบบของ PDF ได้ 4. ไม่สามารถเปิดในเวอร์ชันที่ต่ำกว่าได้ 5. ไม่สามารถนำมาใช้ในการทำธุรกิจได้ หากไม่ใช่เวอร์ชันลิขสิทธิ์ ด้านการบันเทิงในโปรแกรม Photoshop ประโยชน์ของโปรแกรม Photoshop ที่นำมาประยุกต์ใช้ มี 1. การตกแต่งภาพต่างๆ 2. การทำโฆษณา 3. การทำภาพซ้อน 4. การทำภาพวาด ข้อดีและข้อเสียของการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในด้านการบันเทิงของโปรแกรม Photoshop ข้อดี 1. มีความยืดหยุ่นของเครื่องมือในการทำงานมาก 2. มีเครื่องมือรวมถึงฟิลเตอร์ต่างๆ มากมายให้เลือกใช้ 3. สามารถใช้แบบ layer ได้ 4. สามารถใช้ร่วมกับหลายโปรแกรมจากค่าย Adobe ได้ 5. สามารถเปิดภาพและเซฟไฟล์ได้หลายนามสกุล ข้อเสีย 1. มีเครื่องมือเยอะ หากไม่ใช่นักออกแบบ หรือไม่มีความรู้เรื่องการใช้โปรแกรมอาจสับสนได้ 2. กินทรัพยากรเครื่องสูง 3. มีปัญหาสละลอย 4. มีปัญหาเรื่องความละเอียดของภาพ เมื่อขยายภาพแล้วจะไม่คมชัด ด้านการบัญชีในโปรแกรม Excel ประโยชน์ของโปรแกรม Excel ที่นำมาประยุกต์ใช้ 1. การทำตาราง 2. การทำแผนภูมิต่างๆ ข้อดีและข้อเสียของการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในด้านการบัญชีของโปรแกรม Excel ข้อดี 1. Excel จะเป็นโปรแกรมใช้งานหลัก พนักงานสามารถทำงานทดแทนกันได้ 2. เรียนรู้ไม่ยาก สามารถตอบสนองต่อความต้องการเร่งด่วนได้ 3. ความสามารถด้านการคำนวณ Excel สามารถป้อนสูตรการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เช่น บวก ลบ คูณ หารได้ 4. ความสามารถด้านใช้ฟังก์ชัน เช่น ฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวอักษร ตัวเลข วันที่ ฟังก์ชันเกี่ยวกับการเงิน ข้อเสีย 1. ไม่สามารถโชว์เป็นสไลด์ได้ 2. ใช้ฟังก์ชันคำนวณตัวเลขยาก 3. ทศนิยมตัวเลขต้องปรับเปลี่ยนเอง 4. ไม่สามารถทำเป็น logframe ได้